แตกสองล้อ
มีใครไปหรือเปล่าเรเบลแดงอ่ะ
ขับรถยังไงเนี่ย
เหลือครึ่งหลอด
มีมีคนเข้าแล้ว
ไปเรเบลแดงผมไปเรเบลแดงนะมาแจ้งหนึ่งครับ
เข้าแล้วนี่เฟกำลังเข้าดีวายกำลังเข้า
สรุปไปเรเบลแดงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่พี่น้ำอยู่ไหน
ไปลังไปอยู่อู่
ขับได้เปล่าพี่น้ำขับได้
ขับไหวอยู่เออ
พี่เมากัน เขาบอกเมาไม่ขับนะพี่
ไม่เคยเมาหรอก
พี่ยังไม่เมาโอเค
เอาเดี๋ยวพี่การดึงกันเนี่ย
กำลังถึงกำลังถึงที่ไปแล้ว
กำลังกำลังบอย
ถึงอยู่ถึงอู่เก่าถึงอู่
ถึงแล้ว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 แอบแล้ว
วงแดงวงแดงนะ
เหี้ยกูจกเส้นแรกก็เอาเลย
ทันไหมเนี่ย
ไหวอยู่ไหวอยู่ ถึงอยู่
เฮ้ยพี่ใจเย็น
ตีค่ะ
เดี๋ยวผมไปเก็บให้
ชาติ
ลำเลยน้ำหนาวชนใครวะ
จ้า
ขอโทษค่ะ
เอาเลย เอาเลย
ต้นคดีโดนจับ
เป็นไงบ้างพี่เฟย์โดนยัง
ยังยังเรเบลเนี่ยเรเบลอะไร
โอเคโอเคโอเค
เข้าไป
เขาเล่นนะเขาเล่นนะ
แต่ครบยังอ่ะ
ลงได้แล้วนะ
เขาเล่นแล้วเขาเล่นแล้ว
ยิงแล้วตำรวจเรายิงแล้วอุ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เราตัวใช้บัตรเราใช้บัตร
คดีโดนจับนะถ้าเกิดต้นคดีตายพยายามรีบชุบนะ
ไหวพี่
ตายหนึ่ง
ชุบด้วย
เกือบตก
อุ้ยชิบหาย
ตาย
เลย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 กูไปกูออกกูออก
ตำรวจมาเพิ่มตำรวจมาเพิ่มเอาปืนมาน่ะ
เหลือน้อยเหลือน้อยเหลือน้อย
ดีวะไปเล่นดีวะไปเล่น
ขนาดจะชุบจะชุบจะชุบชุบชุบไปยิงชุบแล้วนะชุบแล้วนะ
เสือจ้าเสือจ้าเสือจ้า
ซื้อซื้อตัวเพิ่มไปก็ได้แล้วให้เขายิงอ่ะได้ชุบไปเลย
อย่าลืมเก็บเอาชุบอย่าให้ต้นต้นคดี
อุ้ยชิบหายโทษ
ปืนตายปืนตายปืนตาย
ดีวัดลงไปข้างล่าง
ล่วงล่วง
เอาของไปเก็บ
เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนเดียว
เดี๋ยว
เดี๋ยวคนนึง
เพิ่มตลอดมาเพิ่มตลอดมาเพิ่มมีบัตรเอาดิพี่
โอ้โห
น่าจะหมดแล้วนะ
หมดแล้วออกออกหมดแล้วออกเลย
ออกเลย
แจ๋ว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  ได้สายไฟแล้วเส้นหนึ่ง
เก็บของได้
ไอเราก็กลายเป็นวัยรุ่นทำงานดำไง ทีนี้ก็ลำบากเลยว้าวุ่นเลย จกก็ไม่เป็น จกก็ไม่เก่งมากแล้วก็ขับก็ไม่ค่อยเก่งมาก เจอตำรวจแต่ละทีก็ลากเข้าเลเวลแดงก็เลเวลแดง ยิ่งดีที่มีเพื่อนก็พาเพื่อนก็ไปตีตำรวจว้าวุ่นกันไปเลยทั้งสอนอเลย เหนื่อย
ที่เก็บตึก ที่เก็บตึกสนามทีนึงนะยังไม่ฟื้นไง
ตำรวจบอกระเบิดคิดว่าไอ้เหี้ยกูไม่ได้พักเลยแต่
เจอกันเลเวลแดง
ถึงเลเวลแดงแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วนะครับ เข้าเลเวลแดงครับ
โอเคโอเคเพื่อวน
วนรอแป๊บนึงเพื่อนยังไม่เสร็จ
นะครับ นะวนก่อนนะอย่าเพิ่งลงนะ
ครับวนอยู่
เก็บเลย
มันยิงไม่ได้ไง
เขาไม่ให้เราเข้า
แล้วทำไมหนูว้าไปกิจกรรมแล้วหนูตายอ่ะ
ครับลงนะครับ
ถึงแล้ว ไอ้ต้นคดีเอาไปเก็บยัง
เก็บเก็บครับเก็บ
ที่มึนหรืออะไรวะนะ
ช่วยด้วยเข้าไม่ได้มันบัง
เรื่องมาเขาร้อนอยู่ ตอรัวลงตอรอลง พี่วัดพี่วัดผมเดี๋ยวผมบอกให้พี่เดี๋ยวไปเลยพี่วิ่งไปเลย
เอาของไปเก็บก่อนนะเดี๋ยวโดนหนัก
เขาจะจับพี่อ่ะ จับแล้วนะเขาไม่เน้น
ยิงแล้ว
ไปเหมือนเขาจะเน้นจับอ่ะ
วะคนไหน
เต็มเลยตำรวจอ่ะห้าคันอ่ะ
ลงตรงไหนอ่ะ
ในเลเวลแดงในเลเวลแดงขึ้นอยู่ข้างบนแล้ว
ตีกันอ่ะเอาตอรอลงตอรอลงอีกคนนึง
ผมเอาของเก็บแล้วเอาของเก็บแล้ว
กลางด้านล่าง
อีกคนนึงลงอีกคนนึง
กลางด้านล่าง
เขาลงอีกเขาลงเขาลง
เขายิงแล้วเขายิงแล้วเขายิงแล้ว
เจ้าของใคร ใครรู้ใครรู้ตัวเป็นเจ้าของคดีอ่ะ
ชบอยู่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 ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
อุ้ย
ผมชุบเพื่อนด้วยที่วัดแล้ว พี่คนหนึ่ง
มาเล่นเออ เคลียร์ไหม เคลียร์ไหม
โอเคหมดยังหมดยัง
เคลียร์ไหมพูดหน่อย
ไม่ไม่รู้ว่าเคหรือเปล่า
มีมีใครโดนอุ้มไปปะ
ผมเห็นมีคนเขาไม่น่ามีแค่นี้นะ
โอเคน่าจะหมดแล้วมั้ง
ดูอยู่ปะ
อยู่ครับ
โอเคปะปะปะ
ไปออก
โอเค
เติมของหรือเปล่า ไม่เอาของ
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
เติมของนะ
มาใครจะเติมของเติมนะเอมา